เคยสงสัยไหมว่าโลกใบนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่ ทุกสิ่งที่ตาเห็นอาจไม่ใช่ทั้งหมด ถ้าผมบอกคุณว่าในขณะที่คุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ มีตัวคุณอีกคนหนึ่งในอีกจักรวาลหนึ่งที่กำลังตัดสินใจทำสิ่งที่แตกต่างจากคุณโดยสิ้นเชิงล่ะครับ อาจจะเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่เป็นมหาเศรษฐี หรือคุณในเวอร์ชั่นที่ไม่ได้เกิดมาด้วยซ้ำ แนวคิดนี้ฟังดูเหลือเชื่อ แต่ในทางฟิสิกส์ ทฤษฎี โลกหลายใบ Multiverse Theory นั้นมีความเป็นไปได้ทางคณิตศาสตร์ที่จริงจังกว่าที่คิด มันเสนอว่าจักรวาลของเรา Universe เป็นเพียงหนึ่งในกลุ่มของจักรวาลทั้งหมด Multiverse ที่มีอยู่จริง ซึ่งแต่ละจักรวาลอาจมีกฎฟิสิกส์ที่แตกต่างกัน และมีเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ไม่เหมือนกัน ทฤษฎีนี้ทำลายกำแพงความคิดที่ว่าจักรวาลที่เรามองเห็นคือทั้งหมดของความเป็นจริง วันนี้เราจะมาเจาะลึกรูปแบบหลักๆของ Multiverse และเหตุผลทางฟิสิกส์ที่ทำให้มันมีความเป็นไปได้ครับ ใช่ครับ สิ่งที่เราเรียกว่าจักรวาลอาจเป็นแค่ห้องหนึ่งในโรงแรมขนาดใหญ่ คำถามที่ต้องตอบก็คือ ทำไม แนวคิดนี้ถึงเกิดขึ้นมา และมีหลักฐานอะไรที่พยายามชี้ให้เห็นว่าจักรวาลของเราได้มีแค่หนึ่งเดียว ยินดีต้อนรับสู่ Why Theory Studio ครับ ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกทฤษฎีความรู้รอบตัว ตั้งแต่จักรวาลไปจนถึงกลไกในสมอง ในสไตล์การเล่าเรื่องที่กระชับและเข้าใจง่ายที่สุด แนวคิดเรื่องโลกหลายใบไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่ได้รับการพัฒนาอย่างจริงจังในศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการกำเนิดของทฤษฎีควอนตัมและทฤษฎีบิ๊กแบง หนึ่ง ขีดจำกัดของจักรวาลที่เราสังเกตได้ Observable Universe สิ่งที่เราเรียกว่าจักรวาล คือส่วนของอวกาศที่เราสามารถสังเกตการณ์หรือตรวจจับแสงที่เดินทางมาถึงเราได้เท่านั้น นับตั้งแต่บิ๊กแบง เนื่องจากแสงมีขีดจำกัดความเร็วทำให้มีขอบเขตของจักรวาลที่เราเห็นได้ แต่นักฟิสิกส์เชื่อว่า อวกาศที่อยู่ไกลออกไปนอกขอบเขตการมองเห็นของเรายังคงมีอยู่จริง ซึ่งพื้นที่เหล่านั้นก็คือจักรวาลคู่ขนานรูปแบบหนึ่งแล้ว สอง ปัญหาของความบังเอิญที่สมบูรณ์แบบ The Fine Tuning Problem กฎฟิสิกส์ในจักรวาลของเรา เช่น ค่าแรงโน้มถ่วง หรือค่ามวลของอิเล็กตรอน ถูกปรับให้สมบูรณ์แบบอย่างเหลือเชื่อ เพื่อให้ชีวิตสามารถก่อกำเนิดได้ ถ้าค่าเหล่านี้ผิดเพี้ยนไปเพียงเล็กน้อย จักรวาลก็จะไม่มีวันสร้างดวงดาว หรือไม่มีอะตอมที่เสถียร นักฟิสิกส์บางคนเสนอว่าการมี Multiverse นับไม่ถ้วน เป็นคำอธิบายที่สมเหตุสมผลกว่าความบังเอิญนี้ เพราะในบรรดาจักรวาลหลายใบ ย่อมต้องมีสักใบที่โชคดี มีกฎที่เหมาะสมกับชีวิต นักฟิสิกส์จัดประเภทของ Multiverse ออกเป็นหลายรูปแบบที่น่าสนใจ โดยมี สี่ รูปแบบหลักที่ได้รับการถกเถียงอย่างกว้างขวาง ประเด็นที่ หนึ่ง จักรวาลคู่ขนานไม่มีที่สิ้นสุด Infinite หรือ Quilted Multiverse นี่คือรูปแบบที่ง่ายที่สุด ถ้าอวกาศนั้นแบนราบและแผ่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่ามันจะอยู่ไกลเกินกว่าที่เราเห็น แต่การเรียงตัวของอนุภาคต่างๆ ในอวกาศที่มีจำกัด ย่อมต้องมีการซ้ำกัน ทำให้มีจักรวาลอื่น ๆ ที่ไกลออกไป ซึ่งมีตัวคูณที่เหมือนกันทุกประการ หรือแตกต่างกันเล็กน้อย ประเด็นที่ สอง จักรวาลจากการพองตัว Inflationary Multiverse หรือ Bubble Universe มาจากทฤษฎีการพองตัวของจักรวาล Cosmic Inflation ซึ่งกล่าวว่าจักรวาลขยายตัวอย่างรวดเร็วหลัง Big Bang ทฤษฎีนี้เสนอว่าการพองตัวนี้อาจไม่มีวันหยุด ในทุกหนทุกแห่ง แต่จะหยุดลงในบริเวณเล็กๆ เช่นจักรวาลของเรา ทำให้เกิดฟองจักรวาล Bubble Universes นับไม่ถ้วนที่ถูกรันอยู่พร้อมกัน โดยแต่ละฟองอาจมีกฎฟิสิกส์และมิติที่แตกต่างกัน ประเด็นที่ สาม จักรวาลจากทฤษฎีควอนตัม Many Worlds Interpretation เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เป็นแนวคิดที่มาจากฟิสิกส์ควอนตัม ซึ่งกล่าวว่าเมื่อใดก็ตามที่มีเหตุการณ์เชิงควอนตัมที่เป็นไปได้หลายทาง เช่น การสลายตัวของอะตอม จักรวาลจะแยกออกเป็นสาขา branch ตามทุกความเป็นไปได้ทั้งหมด ทำให้ทุกตัวเลือกที่เราเคยลังเลที่จะทำ ได้ถูกทำไปแล้วในจักรวาลอื่น ๆ ซึ่งกำลังดำเนินต่อไปคู่ขนานกับเรา ประเด็นที่ สี่ จักรวาลเยื่อหุ้ม Brane Multiverse มาจากทฤษฎีสตริงและทฤษฎี M ซึ่งเสนอว่าจักรวาลของเราอาจเป็นแค่เยื่อหุ้ม Membrane หรือ Brane สามมิติ ที่ลอยอยู่ในอวกาศที่สูงกว่า Bulk Space และมีเยื่อหุ้มอื่น ๆ นับไม่ถ้วนที่อยู่ใกล้ ๆ เรา แต่ถูกคั่นด้วยช่องว่างเชิงมิติทำให้เราไม่สามารถมองเห็น แต่แรงโน้มถ่วงอาจจะรั่วไหลระหว่างเยื่อหุ้มเหล่านี้ได้ แม้ทฤษฎีโลกหลายใบเป็นเชิงทฤษฎีอย่างสูง แต่ก็มีความพยายามในการค้นหาหลักฐาน หนึ่ง จุดเย็นในรังสีไมโครเวฟพื้นหลัง The Cold Spot นักดาราศาสตร์ตรวจพบจุดเย็น Cold Spot ที่ผิดปกติในรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล ซี เอ็ม บี ซึ่งเป็นแสงแรกหลังบิ๊กแบง จุดนี้เย็นกว่าบริเวณโดยรอบอย่างมาก จนหาคำอธิบายได้ยาก นักฟิสิกส์บางคนเสนอว่านี่อาจเป็นร่องรอยของการชนกัน ระหว่างจักรวาลของเรากับฟองจักรวาลอื่นที่อยู่ข้างเคียง สอง. การทดสอบมิติที่สูงกว่า ในแนวคิด Brane Multiverse ถ้ามีมิติที่สูงกว่าจริง แรงโน้มถ่วงอาจเป็นแรงเดียวที่รั่วไหลระหว่าง branes นักวิทยาศาสตร์กำลังทดสอบความอ่อนแอของแรงโน้มถ่วง ในระยะทางที่สั้นมาก เพื่อดูว่ามีสัญญาณของการรั่วไหลของแรงไปยังมิติที่สูงกว่าหรือไม่ สาม. ปัญหาของการทดสอบ The Testability Problem ปัญหาหลักของทฤษฎี Multiverse คือมันยากที่จะทดสอบ เนื่องจากจักรวาลอื่น ๆ มักจะอยู่นอกขอบเขตการมองเห็นของเรา ทำให้หลายคนมองว่ามันเป็นปรัชญามากกว่าฟิสิกส์ อย่างไรก็ตาม การที่ทฤษฎีนี้สามารถอธิบายถึงความบังเอิญที่สมบูรณ์แบบของกฎฟิสิกส์ในจักรวาลของเราได้ทำให้มันเป็นแนวคิดที่ทรงพลังและน่าสนใจ ดังนั้นคำตอบสุดท้ายแบบชัดเจนและละเอียดที่สุดก็คือ ทฤษฎีโลกหลายใบ คือแนวคิดที่เสนอว่า จักรวาลของเราเป็นเพียงหนึ่งในบรรดาจักรวาลอื่น ๆ นับไม่ถ้วนที่รวมกันเป็น Multiverse ทฤษฎีนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จากทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่ได้รับการยอมรับ เช่น ทฤษฎีการพองตัวและกลศาสตร์ควอนตัม โดยมีรูปแบบที่หลากหลาย ตั้งแต่จักรวาลที่อยู่ไกลเกินกว่าขอบเขตการมองเห็น ไปจนถึงจักรวาลที่แยกสาขาออกไปตามทุกความเป็นไปได้ และแม้ว่ายังไม่มีหลักฐานโดยตรง แต่มันก็ยังคงเป็นคำอธิบายที่เป็นไปได้สำหรับความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาล นั่นคือทำไมจักรวาลของเราจึงโอโหสถกับชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบ สรุป ทฤษฎี Multiverse เสนอว่ามีจักรวาลนับไม่ถ้วน โดยมีรูปแบบหลักๆ คือ จักรวาลคู่ขนานไม่มีที่สิ้นสุด จักรวาลฟองสบู่จากทฤษฎีการพองตัว จักรวาลที่แยกสาขาจากควอนตัม และจักรวาลเยื่อหุ้ม โดยทฤษฎีนี้ถูกใช้เพื่ออธิบายปัญหาความบังเอิญที่สมบูรณ์แบบของกฎฟิสิกส์ในจักรวาลเรา แล้วคุณล่ะครับ ถ้าคุณรู้ว่ามีตัวคุณอีกคนหนึ่งที่ตัดสินใจแตกต่างกันไปในทุกๆเรื่อง คุณจะอยากรู้ไหมว่าชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างไร ลองคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวทฤษฎีวิทยาศาสตร์ที่เปิดมุมมองใหม่ๆ และทำให้อะดรีนาลีนสูบฉีดแบบนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดว้าวอีกเพียบแบบนี้ กดติดตามช่อง Why Theory Studio ไว้ได้เลยนะครับ